เปิดสิ่งที่มีพระคุณมากๆสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียา ถ้าไม่มีสิ่งนี้เธอคงไม่มีชื่อต้นข้าวสุปรียาในทุกวันนี้ และเธอคงไม่ดังมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ ต้องยอมรับเลยว่าเด็กคนนี้ด้วยความกตัญญูของเธอนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์มากๆเลยทำให้ FC นั้นต่างชื่นชมและก็ชื่นชอบหลงรักในตัวน้องต้นข้าวสุปรียา รวมไปถึงความเป็นธรรมชาติในตัวของเธอนั่นเองค่ะ หลายๆคนทราบกันดีว่าน้องต้นข้าวสุปรียาแจ้งเกิดมาจากไหน และน้องก็ไม่เคยลืมตรงนั้น นั่นก็คือรายการดวลเพลงชิงทุนนั่นเองค่ะทุกคน
เพราะว่าถ้าไม่มีรายการดวลเพลงชิงทุน ก็จะไม่มีต้นข้าวในวันนี้นะคะ หนูไม่เคยลืมนะคะลืม ถือเป็นพระคุณสำหรับหนูนะคะสำหรับหนูมากๆสำหรับรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของหนูนะคะ หนูขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอบคุณค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นของการเป็นต้นข้าวสุปรียาดวลเพลงชิงทุนจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ คือน้องไม่เคยลืมเลยว่าน้องเกิดมาจากไหนและน้องไม่เคยลืมผู้มีพระคุณของน้องนั่นคือรายการนั่นเอง คือถ้าไม่มีรายการก็คงไม่มีต้นข้าวในวันนี้ เป็นสิ่งหนึ่งที่การันตีเลยว่าเด็กคนนี้นั้นมีความกตัญญูไม่ว่าจะเป็นกับทางคุณย่า คุณพ่อ หรือว่าคุณแม่ หรือว่าคุณครูนิว หรือแม้แต่พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านที่คอยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นมาลัยน้อง หรือการสนับสนุนทุกกำลังใจให้น้องต้นข้าวนั่นเอง ความน่ารักของเธอนี้มีทุกเวลาเลยสำหรับต้นข้าวสุปรียา นี่แหละมันคือสิ่งที่การันตีได้ว่าเด็กคนนี้เป็นคนจริง ยอมรับและเชิดชูยกย่อง แหล่งที่เกิดมาโดยไม่ลืมที่มา รักหมดใจเด็กคนนี้นั่นเองนะคะทุกคน น้องต้นข้าวเป็นคนที่พูดเพราะปากหวานมากๆเลย น้องต้นข้าวอยู่ที่ไหนก็จะมีความเจริญ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยลืมบุญคุณ หรือพระคุณรายการดวลเพลงชิงทุนที่นำน้องต้นข้าวนั้น มาให้พ่อพ่อแม่แม่ทั่วประเทศไทยได้รู้จัก และสำหรับการที่น้องต้นข้าวออกมาพูดในครั้งนี้เป็นการการันตีเลยว่าน้องต้นข้าวนั้น ชัดเจนว่าตนเองแจ้งเกิดมาจากไหนและไม่เคยลืมเนาะที่จะขอบคุณ จึงทำให้ FC เนี่ยต่างบอกเลยว่าหนูเป็นคนที่ดีมากๆ รู้จักกตัญญูรู้คุณ เจ้าของรายการและคณะกรรมการได้ฟังคงจะชื่นใจนั่นเองนะคะ สิ่งที่น้องเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมในตัวน้องคือน้องเป็นคนที่ไม่เคยลืมอะไรเลย ไม่เคยลืมที่มาของตนเอง ย้อนกลับไปในสมัยที่น้องลากลำโพง เพื่อที่จะร้องเพลงตามตลาดนัด ในรายการดวลเพลงชิงทุนในวันแรกน้องก็ลากลำโพงมาเช่นเดียวกันทำให้เป็นสตอรี่ชีวิต ดึงดูด FC เข้ามาตั้งแต่วันแรก ดึงดูดใจคณะกรรมการและน้ำเสียงของเธอที่มหัศจรรย์ ด้วยความไพเราะเสนาะความเป็นลูกทุ่งที่ดีมากๆเลย จึงทำให้เธอนั้นเป็นที่น่าจับตามองตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะคะ สิ่งที่น้องพูดออกมาในทุกๆคำมันเป็นสิ่งที่ทำให้พ่อๆแม่ๆนั้นถูกใจมากๆ หลายๆคนอยากให้น้องพูดถึงรายการดวลเพลงชิงทุนบ่อยๆนะคะ ถ้าไม่มีรายการนี้คงไม่มีพ่อๆแม่ๆที่รู้จักหนู และก็มากดติดตามหนูนั่นเองนะคะทุกคน นี่แหละจึงทำให้ผู้ใหญ่หลายๆท่านชื่นชมน้อง และก็ส่งกำลังใจให้น้องให้โอกาสน้องมากๆ อาทิเช่นย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมา ก็ทางผู้ใหญ่ทาง RMS เนาะที่ได้มีการให้โอกาสน้องต้นข้าวในเรื่องของลิขสิทธิ์ที่เป็นประเด็นมากๆเลย แต่ก็ให้โอกาสซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมากๆกับน้องต้นข้าวสุปรียานั่นเองนะคะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นการมาอัปเดตชีวิตของน้องด้วยความที่แบบว่าหลายๆท่านเนาะก็ที่เป็น FC อยากทราบแล้วก็อยากเห็นอยากรู้ในหลายๆเรื่องของทางน้องต้นข้าวเอง และสิ่งที่น้องเป็นคนที่เป็นธรรมชาตินะคะ พูดอะไรตรงไปตรงมาในตัวของน้อง จึงทำให้ FC ทุกท่านน่ารักและก็ชื่นชมน้องเช่นเดียวกัน ล่าสุดทางน้องต้นข้าวที่ได้มีการไปแสดง อยู่ที่งานประจำปีถ้ำฤาษีเขางูน้องก็ได้มีการออกมาขอบพระคุณเจ้าภาพ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ชาวราชบุรี ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่จังหวัดใกล้ไกลที่ได้เดินทางมาเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าว สนับสนุนหน้าเวทีที่ถ้ำฤาษีเขางู ขอบคุณที่แม้จะฝนตกก็ยังออกมาร่วมชม รับฟังเสียงหนู แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่าน และก็ทั่วประเทศไทยที่มอบกำลังใจให้กับหนูนั่นเอง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนแต่ FC ก็ยังยืนยันที่จะไปดูน้องต้นข้าวสุปรียานั่นเองนะคะทุกคน แล้ววันนี้ก็จะมาอัปเดตด้วยสำหรับคิวงานอีกครึ่งเดือนของทางเดือนกันยายน ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้น้องต้นข้าวสุปรียา น้อง ปิดเทอมแล้วนั่นเองนะคะ งานของน้องช่วงปลายปลายเดือนกันยายนก็จะถี่ๆหน่อยนะคะ เริ่มเลยวันนี้วันที่ 18 กันยายนงานของน้องอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี แล้วก็วันที่ 19 กันยายนอยู่ที่วัดทวีคูณรังสรรค์นครนายก 20 กันยายนอยู่ที่ประเพณีอุ้ม พระสงฆ์วิเชียรบุรีเพชรบุรีนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีวันที่ 21 กันยายนอยู่ที่แถวอ่างทองนะคะ 22 23 24 25 26 27 น้องมีงานแทบทุกวันสามารถติดต่อคิวงานการแสดงของน้องได้ ช่วงนี้ระยะเวลาประมาณเกือบ 1 เดือนนี้เชื่อว่าเดือนหน้าเดือนตุลาคม น้องต้นข้าวสุปรียาต้องมีงานเต็มเดือนแน่นอน เพราะว่าน้องว่างนะคะ ว่างคือว่างจากการเรียนหนังสือนั่นเองค่ะ น้องจึงได้ออกมารับงานอย่างเต็มที่ให้ทางพ่อแม่แม่ FC นั้นหายคิดถึงกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน ช่วงปิดเทอมก็จะได้รับหน้าที่การเป็นนักร้องอย่างเต็มรูปแบบนะคะทุกคนคือน้องน่ะ หลายๆคนเนาะก็สงสารน้องในเรื่องที่ว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยด้วยความใจสู้ของเด็กคนนี้ความที่ชีวิตของคนเราต้นทุนไม่เหมือนกันนะคะ สิ่งที่ทำได้คือการสู้ชีวิตเท่านั้น ที่จะนำพาเรานั้นไปสู่จุดสูงสุด และสู่ความฝันที่น้องฝันไว้ ความฝันน้องต้นข้าวนะคะแรกๆเลยคือการทำบ้านให้ทางคุณย่าตอนนี้น้องก็มีบ้านแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องรอต่อไปอีกความฝันหลายๆ อย่างที่น้องยังมีในตัวเด็กคนนี้ เพิ่งจะอายุ 13 ปี อีก 10 ปียังไม่สายที่น้องจะเจริญเติบโตไปมากกว่านี้ ต้นข้าวต้นนี้บอกเลยว่าจะสูงใหญ่แล้วก็จะสวยออกดอกออกผลอย่างดีแน่นอนนะคะทุกคน เพราะว่านี่แค่เริ่มต้น ถ้ายิ่งน้องโตอายุ 20 อายุปลายๆแบบนี้ ยิ่งจะการันตีเลยว่าน้องคนนี้นี่แหละอาจจะกลายเป็นราชินีลูกทุ่ง หรือว่าธิดาลูกทุ่งตามที่ FC คาดหวังได้เลย เพราะว่าข่าวดีล่าสุดที่ผ่านมาหลายๆคนเนาะเห็นแล้วว่าน้องต้นข้าวสุปรียาจะมี ผลงานเพลงเพลงแรกเป็นของตนเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แสดงความยินดีกับน้องด้วย ด้วยความใจจดใจจ่อของทาง FC ในครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยจริงๆค่ะ กับผลงานเพลงแรกของต้นข้าวสุปรียาตาอุดมดวลเพลงชิงทุนค่ะ